โอเคครับสวัสดีครับกำลังครับนี่วันนี้ก็จะมาสุ่ม Gacha เช่นเคย โอเค นี่ขอลองสูตรคุณพริกหนุ่มหน่อยนะครับ โอเค เขาทำสูตรยังไงผมก็ไม่รู้นะ งั้นก็ <laughs> เชิญไปก่อนครับ เชิญไป เสร็จแล้วก็ เข้าไปที่กัชชา <laughs> นี่วันนี้ก็มีวันกบแดงด้วยครับ แล้วก็กดยกเลิกไป3ครั้ง หลังจากนั้นก็กดตกลงไปครับ แล้วก็รอมันเท่านั้นแหละครับ คุณพริกหนุ่มเขาโคตรโชคดีอ่ะได้ตัวใหม่ตั้ง2ตัว ตัวสมอเรือแล้วก็ตัว โคนี่ในอ่างน้ำ ซูเปอร์ลีโอนาร์ดอย่างนั้นก็โอเคครับได้ซูเปอร์ลีโอนาร์ดมาใช้ ไม่เสียดายที่มาเปิดตอนนี้ <laughs> แต่โคตรอยากได้ตัว limited อะ โคตรโคตรอยากได้ครับโคตรจริงๆจากใจ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม